สวัสดีค่ะพบกับแทน React
ทิปค่ะ
แทนค่ะ
วันนี้นะคะเราสองคนก็จะมา React Behind the Scene KinnPorsche The Series อี พี หนึ่งถึงสี่ ค่ะ คนนำอะไร
กูจำอี พี แรกได้ พี่ไมค์หล่อจริงอะมึง
แล้วคือพี่เออพี่ไมค์หล่อมาก
เออ
ปอยหวานของพี่เขาอะ
ดีครับสนุกดีครับโคตรมันเหมือน เต้นนิดหน่อยเพราะว่า
ดูแสงสีแล้วมันน่าเต้นนะมึง
ผมต้องหาตังค์ให้เลี้ยงน้องให้ได้
แต่เรื่องเนี้ย ฉากบูสวย
อืม เขาแสดงดีอะ
ก็เหนื่อยแล้วก็สนุกเมื่อกี้เห็นมุมกล้องแบบสวยมากรอดูนะ
โดนอะไรมาคะ
เออ มันรอยมันชัดเจนอ่ะ
ถ่ายวิดีโออยู่มาไข่อะไรล่ะ
อันนี้คือรอยจริงๆเลย
ใช่ครับ รอยจริงๆรอยลิปสติกจริงๆ
อ๋อ
อ๋อ
ตื่นเต้นก็รู้สึกดีครับรู้สึกดีเพราะว่าได้เจออะไรใหม่ๆแล้วก็ได้เห็นความก้าวหน้าของกองไปเรื่อยๆเราสนุกเรา
กูชอบยิ้มของพี่มายว่ะ
enjoy แต่ว่างานหนักวันนี้ขึ้นอยู่กับบริการคู่ผมคือบิ๊ก
สวัสดีครับผม
กรรไกรไปบาดหรืออะไรเนี่ย
อุ้ย
เฮ้
เออจริงๆโดนยิงเมื่อตอนที่ไปรบที่เวียดนาม
ย
เฮ้ยมันดูเดือดจริงนะมึง
มันดูสมจริงมาก
จบไปแล้วนะครับ
เออ
ซีนโดนยิงเจ็บจริงหูอื้อจริงเสียงดังจริง ตอนนี้ได้ข้างนี้ไม่ค่อยได้ยินเลยมันอื้อไปหมด
เพราะว่าเราเห็นเขาฝึกซ้อมการต่อสู้ฝึกซ้อมใดๆมามากมายแล้วเขาก็มีการถามว่าเฮ้ยถ้าจะต้องวิ่งแบบนี้หรือต้องทำอย่างเงี้ยอะไรเงี้ยทำยังไงแล้วก็ให้คำแนะนำมานิดหน่อยเขาเต็มที่จริงๆไม่ใช่แค่พี่มายนะทีมงานทุกคนก็เต็มที่หมดเลยครับผมก็อยากให้แฟนๆทุกคนเต็มที่ด้วยเหมือนกันครับฝากติดตามด้วยนะจ้า
จบแล้วเหรอ
ไปเยี่ยมบ้านเวกัสก็มีอะไรที่
เห็นครบทุกคน
unexpect เยอะมาก เส้นสีลมติดแบบมากมึงคือเหมือนคือเหมือนเราต้องปิดถนนนะทุกอย่างมันเลยแบบ
วิวก็น่ารัก
แล้วคือใส่เสื้อคนละสีด้วยนะเออ
แต่ว่าทุกอย่างก็ผ่านไปได้ดี
หล่อ
ตั้งใจ
ไม่หล่ออะ
พูดมา
พี่วิวก็เอิงอาร์
เมื่อกี้ทำอะไรกันมาคะ
เมื่อกี้เราไปถ่ายซีนใน
ไปบ้านเวกัส
บ้านเวกัสก็มีมากมายหลายสิ่ง
ออร่าความขาวมากระแทกตา
มีหลายอย่าง
เขาสัมภาษณ์อยู่
เนี่ยมามา
มีของกินฟรีด้วย
คือเราดูซีรีส์จบมาหลายเดือนแล้ว
อือฮึ
แต่เพิ่งมาดู behind the scene ก็คือวันนี้เลย
อือฮึ
แล้ว อี พี หนึ่งอ่ะ เป็น อี พี ที่เปิดตัวคินได้แบบหล่อมากๆจำได้ว่าแบบหล่อกว่า
เลย
อี พี อื่นๆ อี พี ไหนอีกใช่ปะ
เออ
คือแบบตอนตอนที่อ่ะเขาโดนไล่ล่าใช่ปะ
อืม
แล้วตอนนั้นเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันแบบมันสมจริงมากอ่ะ
อือฮึ
แล้วฉากก็คือเท่มาก คือตอนที่วิ่งไล่แล้วก็แบบยิงปืนโป้งโป้งโป้งบ้างอ่ะเออ
เออ
แล้วแล้วแสงเขาคือจัดได้สวยอ่ะ
อือฮึ
เออจำได้ตอนนั้นเรารู้สึกว่าเฮ้ย เรื่องนี้แบบฉากบูคิวบูแม่งแบบดูดีมากเลยอะแล้วเราก็คือแบบเฮ้ย อี พี หนึ่งนี่แหละ มันเป็นจุดที่ทำให้คนแบบตัดสินใจว่าจะไปต่อไหม
อืม
แบบ อี พี หนึ่งถึงสามอะเนาะ
ใช่
เออ แล้วพอเราดูแล้วแบบเฮ้ยมันต้องไปต่ออะแค่ อี พี แรกมันก็แบบจัดเต็มอะมันสนุกแล้วอะอ่ะซึ่งต่อจากนี้เราก็จะมาดู อี พี สอง
อ่ะฮะ ไปเลย
โอ้โห
ต้องสนใจให้ป้าทำไมหัวใจพี่ขาดอะมึงไม่ตายยังไม่ตาย
ใช่ใช่ไปยังไม่ตาย
ใครเป็นคนทำใครมันทำปลากูใครเอาให้บอกมาฆ่ากู
เป็นไงบ้างครับซีนเมื่อกี้
ก็สงสารปลาจริงครับ แต่ว่าทุกคนไม่ต้องห่วงนะครับ เพราะว่าเราถ่ายกับปลาเมื่อกี้ไม่ถึงสองนาทีด้วยมั้ง
ใช่ครับ
แป๊บเดียวมากๆแล้วเราก็มีหมอสุดๆผู้เชี่ยวชาญที่เขามาคอยดูแลอยู่นะครับผม
นี่ไม่ใช่บ้านมึงมึงอย่ามาดูซีรีส์ที่นี่
คือ
โทษครับอ๋อลูกน้องมาเลยอะลูกน้องมามึงพูดอะไรครับ
เออ
เจ้านายกูแต่งตัวน่ารักเชียว
君の虜になってしまえばきっと
君の時も
ไปมึงลองเลยมึงทีมาเลย
เฮ้ยจริงเหรอ
มึงเนี่ยทีมของแท้
พี่พูดเอง
เออ
แล้วเนี่ยทุกคน
เอ้
เอ้ยพี่อาร์ส
ย อ้าว
เฮ้ยจะฉากนี้ได้จะฉากนี้ได
โบพี่ปอน
้ พี่ไม้เท่อะ
แซ่บอ่ะ สุภาพแต่เร่าร้อน ตรงมากเลยค่ะพี่ไม้ มันก็เป็นซีนที่เราชอบเหมือนกันซีนเนี้ย
เมื่อกี้ได้ปะ
เออ
ท่ายักษ์ไง ใช่รู้เลย น่ารักดีแล้วรักดี
แต่ว่าอัปโปก็น่ารักนะมึง
ซีนเมื่อกี้เป็นยังไงบ้างคะ
เล่น
สดชื่นอ่ะตื่นเลยวันแรกของปี
ใช่เล่นสงกรานต์ไปบ้าง
สด
เปียกเชีย
เป็นซีนน่ารักน่ารักเป็นซีน comedy ที่แบบว่าเขาท้าเราแล้วเราก็ไม่ยอมแล้วพอมาซีนนี้ก็แบบว่าเฮ้ยที่ไหนได้จริงๆเรากลัวมากอะไรเงี้ยแล้วเราก็เผลอทำบ้านเขาไฟไหม้แล้วเราวิ่งเข้ามาแล้วบอกมึงทำอะไรเนี่ย
ใช่เป็นการดริปกาแฟรูปแบบใหม่เป็นการซ้อมไหมบาริสต้ารูปแบบใหม่
ดับไฟโดยการใช้ถ้วยกาแฟว่ะสปริงเกิลกระจายครับป่ะหยิบถ้วยกาแฟมาว่ะแล้วก็เอาลองทำไมไม่เรียก security วะคือคือคือกาแฟไม่พอนะเอาเหยื่ออีก
ฉากที่ก็ไอ้ตะกุนลงมาหรือเปล่า
ใช่ไหมกูก็ว่าใช่นะ
นาน BibleBuild
นี่ไงมาละ
เดี๋ยวให้อย่างนี้เดี๋ยวให้อย่างนี้ตัดนี่ ตัดนี่ปั๊บ
น้องผ้าคือเล่นเป็นเด็กได้เหมือนมากเลย
อืมเหมือนจริง มึงเลยอีนางนี่มันก็ไม่ได้สะอาดมากเลยปะ
คุณหนูครับ คุณหนูน้ำไม่ออกแล้วคุณหนูคุณหนู
เอาดิน้ำไม่ออก
น้ำมาแล้วคุณหนูคุณหนู ทันไปหมดแล้วเนี่ยเดี๋ยวยินคุณหนู เออ
แต่ถ้าถ้าบีบอย่างเงี้ยมันจะ เนี่ย พี่ต้องบีบตรงนี้ คือมันจะ
ไม่ทีแรกดันไปก่อนไง
ถ้าปวดเราบอก
เมื่อกี้เป็นยังไงบ้างคะ
พี่วิว
แดงเถือกมันสุดท้ายมันไม่มีที่กันลื่นอะลื่นทั้งสองรอบตะกี้ไปถามโค้ชเขาว่านักกีฬาทีมชาติเขาว่ายวันละกี่กี่ฟุต แค่นี้ยี่ห้า นักกีฬาทีมชาติว่ายสี่พัน สี่พัน เล่นอะไรครับ เรียนว่ายน้ำครับ เรียนว่ายน้ำ เขาเรียนกับครูบิว
คือใน อี พี ที่สองเขาก็จะพูดถึงอลิซาเบธกับเซบาสเตียนใช่ป่ะ
อ่าฮะ
แล้วคือเรื่องเนี้ยแม้แต่สัตว์ก็คือเป็นที่พูดถึง
อือฮึ
อย่างเม่นก็เหมือนกัน แล้วอลิซาเบธกับเซบาสเตียนเป็นอะไรที่แบบ คือมันมันจะต้องมีสำเนียงของคุณหนูแทนคุณเข้ามาด้วยอะเวลาจะเรียกอะ
อืม
คือในแต่ละซีนที่เราดูอะมันก็จะมีคำพูดหรือบทใน ซีรีส์ที่มันขึ้นมาในหัว อย่างฉากอย่างฉากที่มาเก๊าเขาหัวแตก
อืม
แล้วก็ฉากที่พอสเขาพูดกับมาเก๊าอ่ะ
อืม
เออ แล้วแล้วที่มาเก๊าเขาไปฟ้องผู้ใหญ่อ่ะ
อืม
เออ นั่นแหละ แล้วต่อจากนี้นะคะ เราก็จะดู อี พี สาม
ช่วยน้องเขาด้วยนะครับน้องไม่ไหวแล้วดูปาก
ผม
ปากซีดมาก
ตัวแบกเรื่องนี้ ไม่มีผมทุกคนจะคิด
ตัวแบกเขาแบกผม เฮ้ยมาบรอเลยตรงนี้
อืม
ว่าไงดูสภาพพี่ชายดูสภาพน้องชาย สมควรแล้วที่ป้าจะยกกิจการให้มัน
อันนี้เรื่องจริง
นักสู้ไปข้าวเหนียวอ่ะ
นี่คือชุดที่จริงๆแล้วดูหนังอยู่ที่บ้านแล้วพอชก็ลากไปร้านก็เลยไม่ได้เปลี่ยนเสื้อผ้าจริงๆ
กูเพิ่งสังเกตรองเท้าเมื่อกี้เออ
จะไปร้านเหล้าด้วยชุดที่หนักกว่านี้
คือข้างบนข้างบนว่าหนักแล้วข้างล่างหนักกว่าอีก
จริงเหรอ
คือแบบเข้าไม่ถึงแฟชั่นของคุณหนูแทนคุณ
เป็นแฟชั่นที่แบบปังนะแต่แบบเข้าไม่ถึงเองอะไรเงี้ย
เอออะไรขนาดนั้นอ่ะ
เป็นไรอ่ะ
เล่นด้วยเล่นด้วยเล่นด้วย
สวัสดีครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยถ่ายอาจจะเอาใหม่เก่งก่อน
โอ้ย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 
อาจจะ
โอ้ยเจ็บมือเจ็บมือ
ถ่ายใหม่ take สองเก่ง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ถ่ายใหม่ take สามถ่ายใหม่ take สาม
จำได้
นี่จำซีนนี้ได้แล้วเขาก็ไปแบบนั่งตรงนั้นตรงอ่างน้ำอ่ะ
มีถุงมือด้วย ไม่เป็นไรถ้าทุกคนสนุกผมก็โอเค
เอาจริงนะชุดพี่ต๋องอ่ะเด่นสุดในเรื่องแล้วนะ
จริง มันเอางบมาลงตรงนี้ใกล้ใกล้จะหมดแล้วอ่ะ
เออแล้วมึงดูชุดพวกนี้ คือแบบไม่กี่บาทอะมึง อันนี้กูจำได้เป็นฉากที่ไปทวงหนี้ปะ
แล้วแล้วเราจะได้เห็นอีกมุมหนึ่งของพีทเราเฮ้ยเขาไม่ใช่พีทที่เราแบบรู้จักในซีนกันก่อน
คือแบบ อี พี นี้น่าจดจำ
เมื่อกี้นี้เป็นฉากที่ต้องรุมกระทืบพี่เขาแล้วพี่เขาบอกว่าหลับตาอยู่ไม่รู้ว่าใครเตะ พอถามไอ้นี่ไอ้นี่บอกไม่ใช่ผม พอถามไอ้นี่บอกไม่ใช่จริงเอาจริงครับไม่โดนแล้วพอหันแล้วพอหันไปมองพี่เขาว่าโดนหรือเปล่าพี่เขาก็แบบทำปาก
เอ้ย แล้วฉากเนี้ยจำได้แบบว่าฟินมาก
เออ
คือแบบปังแล้วก็แบบ <laughs> อยู่ในอ้อมอกเขาแบบคินอ่ะ
เหมือนเริ่มแบบคินก็เริ่มรู้สึกเดือนแล้วปะ
เออ
เริ่มห่วงแล้วอะตอนนั้น
อะไรครับเนี่ย ผมบอกว่าจริงๆผมแค่กินเวย์แขนผมก็ใหญ่แล้วไม่ต้องเล่นกล้าม
จริงกี่ช้อน
อ่าสักสามช้อนแล้วกัน
ไม่แต่เรื่องนี้
วันหลังกินบ้างนะ
ว่า
อืม
มีอะไรอยู่ที่แขนครับ เอ่อเอฟเฟกต์ครับผม พร้อมจะระเบิด
เดี๋ยวนิ้วขาด
เอฟเฟกต์เราโดนยิง
โอ้ย โอ้ ว้าว
คือถ่ายกับแมวทั้งคู่แต่ว่า น่ารักต่างกัน
อืม
สวัสดีครับทุกคน
เย้
วันนี้เราอยู่คิวที่เท่าไหร่แล้ว
คิวสี่สามครับผมพรุ่งนี้ปิดกล้อง ตอนนี้เราอยู่ที่โป๊ะอ่าณวัดอรุณครับผม
สวยงามมาก
สวยงามมาก
ซึ่งปกติแล้วนะครับสองคนนี้จะไม่ค่อยได้อยู่ในกล้องเลย
ใช่นี่คือถ่ายวิดีโอ
ใช่ครับน้องเมย์
น้องเมย์นี่คือถ่ายภาพนิ่ง ชื่อพี่บอส
ครับ
ส่วนนี้ชื่อ
ภาคภูมิร่มไทรทอง
ผมชื่ออาโป ณัฐวิญญ์ วัฒนกิติพัฒน์ครับ ส่วนนี้อ้าว
ชอบนามสกุลอาโปอ่ะ
ส่วนส่วนนี้ชื่อ ส่วนนี้ชื่อ
ปอนคุกิมิยะครับ
ก็จบไปนะคะกับการ React Behind the Scene KinnPorsche The Series EP สาม คือในอ่า อี พี สาม เนี่ย คือจะเป็นอะไรที่แบบค่อนข้างยาวแล้วก็หลากหลายมาก
อือหือ
คือนักแสดงเขาก็ทุ่มเทมากๆอย่างซีนขอฝนอะ
อือหือ
คือฝนมันตกแล้วใช่ปะพี่ต๋องก็จะแบบเออหยุดเถอะอะไรแบบเนี้ย
มันต้องถ่ายให้ได้ไง
อืม แล้ว อ่ามันจะเป็นตอนช่วงท้ายๆอ่ะที่มันจะไม่ขึ้นแบบ Be On Cloud นะแต่มันจะเป็นขึ้นแบบ KinnPorsche แล้วก็เป็นเพลงอ่ะซึ่งเวลาที่เราได้ยินเพลงเนี้ยมันรู้สึกฮึ่งเหิมตลอดเลยนะ
อืม
จริงๆมันมันรู้สึกแบบเหมือนมันเป็นความคุ้นเคยอ่ะ
อือหือ
เออ แล้วผู้กำกับอ่ะมีสามคนแต่เรารู้ชื่อแค่พี่ปอยแค่คนเดียว
อ่า
เราจะเห็นเขามากำกับแล้วก็แบบ มาคอยบอกว่าอ่ะซีนนี้ต้องทำอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมาบอก ซึ่งต่อไปเราก็จะดู อี พี สี่
เข้ามาเย้เค
น่ารักอ่ะ
ถ่ายจริงเอาให้แม่น
อ่ามาถ่ายจริงเลยพร้อมแล้ว
สิงสนามซ้อม จูบ
นอน
นอน
พี่น่ารัก
ต้องวุ่นวาย
นอนปะวุ่นวายที่หมาย
คือสองคนนี้เขาเกิดปีเดียวกัน
คนจะนอน
จริงเหรอ
อืม
อ้าวนี่กูเพิ่งรู้
อากาศมันหนาว
ธันวานะ
ลบห้าลบห้าอากาศลบห้า
อ่าไบเบิลมา
เออว่าคน
เอ้ยฉากนี้หรือเปล่าที่ที่หมายเขาจะหึง
อืม เอ๊ะ คิดถึง
เออคิดถึง
แต่ไปเพื่อนน่ะหล่อจริงนะกูกูจำได้ว่าตอนที่แบบ อ่าเวกัสมาบ้านตระกูลหลังทีไรกูจะแบบวีดวายตลอดเลย
เออ
เอาอะไรแบบนี้ พี่สองเก็บแก้มหมดแล้ว
ไอฉากสปาของเขา
แม่บีบนมหนู
เฮ้ยกูจะโดนแบบมันก็น่าจะเคิมๆนะ เนาะเวลาโดนนวดอะมันแบบสบาย เออเออ
ไม่รู้
มันเหมือนได้กลับมาดูอีกรอบมึงเออฟิวเลย
เออ มึงรู้สึกแบบเห็นเห็นเห็นนานกว่าด้วยไหมไม่แน่ใจ
เออ
เราจะได้เห็นคุณหนูแทนคุณเอ่อไม่ได้เห็นเลยเหรอไว้รอว่านอนยังไงให้รอเหมือนมาถ่ายแบบ
โอ้โหน่าสงสาร ฟิวจัดท่าวะ
มันต้องซ้อมกว่านี้
เออ
คือเขาใส่อะไรเหรอ
เออแต่กูอยากรู้เหมือนกัน พี่ไม้กูดูกูเขินกูดูกูเขินนะ อีพีเล่นดีเกิน
เอาจริงช่วงแรกๆอะไม่ค่อยชอบอีกนะแต่พอก่อนที่เขาจะตายอะ
อ่ะกูชอบ
คือแบบอย่าตายได้ไหม
กูสงสารเขาเลย
รออะด้วยท่านั่งดิ
รอจริง เหมือนแบบเหมือนแบบนักร้องมาอย่างเงี้ยแบบ
รุ่นพี่ตัวท็อป
ครับชื่ออะไรคะ
สวัสดีครับ ชื่อตินสิทธิ์สละวงพร ชื่อเล่นชื่อบาร์โค้ดครับ ปอเช่ครับ
รับบทเป็นปอเช่ครับ
เอ้า มามาถ่ายซีนอ่ามาเห็นพี่วิกครับ มาดูพี่วิก
มาเห็นเฉย
มางาน Open House ครับ
น้องแบบเออน้องหลง
อ่า
แต่ว่าน่ารักดีนะ
เซ็นให้ให้พี่วิก
เจปะนะ
มาเห็นพี่นะ
ตอนนี้ดูพี่อยากร้องดิเออ
วิกเนี่ยครับน่ารักมากครับพี่วิกน่ารักมาก
แล้วพี่วิกกับพี่เจมส์ใครใครน่ารักกว่ากัน
พี่เจฟ
เพราะว่าอะไร
ไม่รู้ อ้าว
พี่เจมส์พี่วิกอะ
น่ารักคนละแบบ
ตอนนี้เททุกคน
จริง
อาโปก็เท่พี่ใหม่ก็เท่ พีทก็เท่
อยากเห็นเวกัสบ้าง
แล้วคือวันนี้พีทเขาใส่เสื้อแบบคอเต่าด้วยปะ
จริงครับ ครั้งที่แล้วใส่ที่ตัวมันแบบ เหมือนยังไม่ได้แบบเข้าแก๊งนะครับแต่วันนี้เข้าเต็มๆเลย ดีจุย
เป็น อี พี ที่ตัวละครเยอะที่สุดละ
จริง
เจเจ
ลงทับคนรวย
เฮ้ยพี่อาร์ต
เฮ้ยพี่อาร์ตก็ จะชมว่ายังไงดี สวยเหรอ
สวยแซ่บ
ใช่ อี พี นี้เราถือแบบสวยแซ่บมาก
จริงคือแบบละสายตาไปไม่ได้เลยตอนที่ดูอะ จมูกพี่บิวสวย แล้วปากปากก็สวยด้วย
ได้ครับใช่ แล้วก็พอเสร็จแล้วก็กลับมาลง
นี่เรามึงคนภักดีกับคนทรยศ
ได้จ้า อุ้ย
เอ้
เอ้ย
ย
ได้จ้า
โอ้
พี่ปอนสั่งอะไรผมก็ทำ
เอ้
อ่าเสียงเล็กครับผม
ย คิดว่าจะไม่ได้เห็นเวกัสสูทขาวแล้ว
มีความแบบหนวดแบบ นี่ยังไงดีวะ
ดิบ
เบาๆอ่ะเออ แบบจางๆอะไรอย่างเงี้ยเออ ที่จำได้ที่สุดท้าย
เป็นอะไรที่แบบเวกัสห้องเออ
แต่กันทองแดงกับมึง
เออเวกัสห้องแดง
แบบดูดิบเถื่อนร้ายเออ
เนี่ย เวลาไบเบิ้ลทำแบบนี้แล้วคือแบบ
เป็นไงบ้างคะฉาก love scene
ใจสั่นได้นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ครั้งแรกของเราแต่ว่าเป็น
ผม ครั้งแรกของเรื่อง
อ่าครั้งแรกของเรื่อง
อืมดู
อืม
แบบพวก sex scene ที่สวยงามเงี้ยค่อนข้างยากอืมก็อยากให้ติดตามจริง
ใช่ครับ ของผมก็จริงๆจริงๆผมว่าทุกหลายๆซีนในใน KinnPorsche สำหรับผมก็ค่อนข้างท้าทายส่วนในเรื่องของ love scene ที่เป็น sex scene อันนี้เนี่ยโชคดีที่ว่าเป็นครั้งที่ สามสี่ โดยประมาณอะไรเงี้ยครับมันก็ผ่านความเข้าใจในในในอารมณ์ตัวคินเองก่อน
ๆอืม อืม
แล้วก็รสสัมผัสเวลาได้ไปดูดดื่มกับพอชอะไรเงี้ยครับพอคล้ายๆว่าเรามาเล่นย้อนมาถ่ายกลายเป็นว่ามาถ่ายการ
อืม อืม
intercourse กันครั้งแรกเนี่ย
อืม
มันก็ง่ายขึ้นในการ
คือผมว่ามันเกิดความไว้ใจกันมากขึ้นอืม
ด้วย ก็คือมันไว้ใจขึ้นแล้วก็รู้รู้จักเรือนร่างของอีกฝั่งหนึ่งเยอะขึ้นรู้จักวิธีการใช้เครื่องมือของเราและของเขาอย่างเงี้ยตรงตรงตรงๆนะ
ใช่ใช่ <laughs> อืม อืม
เล่นง่ายกว่าฉากไล่ด่าลูกน้องอีกบางทีจริงๆ
เอ้ ย
อืมมันละเอียดอ่อนอ่ะมันช้าๆ
ใช่เปล่า
take time ได้อะไรเงี้ยซึ่งคุณหนิงหรือพี่ปอนอะไรเงี้ยหรือพี่โขมก็จะบอกว่าสามารถใช้เวลาอยู่กับมันได้นะแล้วพวกเขาก็ตั้งใจมากออกมาแล้วบวกกับแบบวิวของกรุงเทพอะไรเงี้ยผมคิดว่ามันสวยงามมากๆอยากให้ติดตามจริงๆ
นะ อืม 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 แต่ถ้าติดตามแล้วก็ดูซ้ำนะครับ
อืม
เอ้ย
ครับผมแล้วก็ซูมนะ
ดูซ้ำอยู่แล้ว
ปากหวานนะพ่อคุณ
ซูมนี้ <laughs> อืม
เฮ้ยซูม ซูมแล้วก็ไม่ไม่ต้อง ดี เอ็ม มาแซวเยอะนะครับ ดี เอ็ม ให้กำลังใจพอเพราะเพราะน่าจะเขินมากครับตอนออนครับ
<laughs> ใช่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 
ขอบคุณมากครับ
ก็จบแล้วนะคะกับการ Reaction Behind the Scene KinnPorsche The Series อี พี สี่ ค่ะ เป็น อี พี ที่ดูแล้วสนุกมาก แล้วคือแบบหลายฉากมากๆอะในตอนนี้
อือหือ
แล้วเราก็ไม่รู้ว่าจะตัดยังไงเพราะว่ามันตัดยากจริงๆนะ
ผมมันตัดยากเลยอะ
แล้วเราอะแบบยังเห็นมากเลยแบบฉาก เวกัสที่ใส่สูทขาวอะ
อือหือ
แต่ว่าเราไม่ได้เห็น
อือ
แต่ว่าเราได้เห็นตอนที่อ่า เวกัสเขาสูบบุหรี่ในห้องแดงแทน
อ่าฮะ
แล้วตอนที่ไบเบิลเขานั่งอ่ะ คือนั่งดูจอมอนิเตอร์ใช่ปะเป็นอะไรที่แบบหล่อมากคือพอเราเห็นเขาที่กำลังตั้งใจทำอะไรแบบเนี้ยเรารู้สึกว่าเขาดูมีเสน่ห์มากขึ้นอ่ะ
อือฮึ อือฮึ
แล้วตอนที่เขาซ้อมคิวกันในห้องใช่ปะพี่ไมค์เขาก็ช่วยจัดท่าให้น้องเนี่ย
อืม
เราไม่รู้ว่าคนนั้นแบบอายุน้อยกว่าไหมแต่เรารู้สึกว่าเฮ้ย คือ มันมันดูเท่ดีอะ แล้วเป็นซีนที่เรารู้สึกว่าเราเขินเหมือนกันเพราะว่า
อืม
เขา เขาดูสุภาพแต่เราร้อน
อันนี้เรื่องจริง
<laughs> อ่า แล้วตอนที่เราฟังที่เขาบอกว่าเพชรอะมันสามไอ้สามร้อยล้านตอนแรกเราฟังสามร้อยล้านแล้วพอแล้วพอเหมือนสมองมันทวนให้เราสามร้อยล้านแบบฮะ
สามร้อยล้าน
สามร้อยล้านเลยเหรอคือแบบ
เป็นใหญ่จริง
เออเรื่องนี้เล่นใหญ่มากแล้วมันดีจริงๆอ่ะใน
ๆอือฮึ
อี พี สี่ แล้วฉาก sex scene อ่ะมันเป็นอะไรที่แบบมันสวยจริงๆนะแล้ว มันไม่ใช่ว่า มันมันจะเหมือนในนิยายใช่ปะคือเขาปรับมาแล้วอะให้อ่ามันดูมีเหตุผล
อือฮึ
ดูเข้าใจได้ง่าย คือคือบางคนเขาก็แบบเฮ้ยมันไม่โอเคนะอะไรเงี้ยแต่สำหรับเราอะที่เรามองว่าเฮ้ยมันเปลี่ยนไปแล้วอะเรามองว่ามันโอเคนะ
อืม
แล้วพอดูตั้งแต่หนึ่งถึงสี่ อี พี อะเราเห็นว่าตัวละครมันค่อยๆเพิ่มขึ้น
ถูกต้อง
อ่าแล้วเราจะเห็นว่านักแสดงเขาแบบ เล่นหลายฉากแล้วเขาก็จะเหมือนกับว่าไงไปเรียนรู้เพิ่มเติมอะอย่างฉากว่ายน้ำหรืออะไรอย่างเงี้ยที่เราเห็นอ่า
อือฮึ
แล้วตอนที่เราได้ยินว่าถ่ายเท่าไหร่นะสี่สิบสามคิวหรือเปล่า ใช่ไหม เออเราแบบเราอึ้งเหมือนกัน
<laughs> คือมันเยอะมากเลยนะ
คือมันเยอะมากเลยจริงๆอะ คือ ตอนที่เราดูเขาไปถ่ายใช่ป่ะแบบที่เขาเล่นเทรนทวิตว่าเฮ้ยวันนี้เราจะเล่นคิวที่เท่าไหร่นะ
อือฮึ
เรามักจะเห็นแบบยี่สิบกว่าๆอะไรแบบเนี้ยแล้วพอเราได้ยินสี่สิบสามเราก็เลยตกใจ
อืม
อ่า แล้วนักแสดงแต่ละคนคือน่ารักมาก แล้ว เรารู้สึกผูกพันกับตัวละครอะจริงๆพอเราดูมา แล้ว เอ่อไม่ใช่แค่ในซีรีส์ใช่ป่ะในชีวิตจริงเราก็ติดตามพวกเขาอะ
อือฮึ
มันทำให้เรารู้สึกว่า
<laughs>
เราอยากให้มันมีแบบ อ่าซีซั่นต่อไปอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่อยากให้ใครต้องตายด้วย
อือฮึ อืมก็ใช่
อ่าเพราะว่าถ้าเกิดว่ามีตัวละครไหนตายเราคงรู้สึกเสียใจอะ
อือฮึอ่ะอย่างเช่นที่บิ๊กตายก็เสียใจเหมือนกัน
จริง
ถึงตอนแรกจะเกลียด <laughs> ก็ช่างเถอะ
เออ
แต่ก็เสียใจไงเออ
ก็สำหรับวันนี้นะคะถ้าเกิดเราพูดอะไรที่ไม่ดีหรือข้อมูลผิดพลาดก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้ค่ะ
เราก็ถ้าชอบคลิปของเรานะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กดถูกใจ แล้วก็กดกระดิ่งให้เราด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเราค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะเราสองคนขอจบการ react เพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ